วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 13 ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer กันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม SCUM นะครับผม SCUM วันนี้เหมือนมันมี patch อัปเดตล่าสุดมาเลยครับ ผมชอบมากครับอัปเดตล่าสุด มันเหมือนเกม Survival ที่ผมเคยเล่นเลยครับ คือมันมีการ เรียกนะการ เสื่อมสภาพของรองเท้าครับผู้ชม ผมโอเคมาก แล้วก็มีการเอาขวดน้ำ หรือถังน้ำมันเนี่ยมากรอกน้ำฝนได้ เฮ้ย โอเคว่ะ แล้วก็มีการใส่กระสุนปืนแบบในแม็กนะครับผม magazine นะทีละนัดแป๊กแป๊กแป๊กเฮ้ย รู้สึกมันเริ่มเหมือนจริงขึ้นเรื่อยๆครับผมในเกมนี้ แล้วก็สามารถเอาไอ้ตัวปืนที่เราเจอตามพวก ที่ฟาร์มครับ สภาพไม่ดีเนี่ย เราสามารถ รื้อมัน เพื่อเอามาเป็นอะไหล่ในการซ่อมปืน ที่นั้นต่อไปได้ครับโอ้ยผมว่า น่าสนใจเลยครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาเพิ่มในการสาธิตเกี่ยวกับตัว ระเบิด C4 ว่าใน patch ล่าสุดเขามาเนี่ยจะทำลายกำแพงปูนได้ไหม แล้วก็ทำลายกำแพงปูน โดน damage ไปเท่าไหร่ แล้วก็ไอตัว claymore ทั้ง craft เองหรือ claymore ที่เจอมา แล้วก็ระเบิดที่ craft เองเนี่ยครับ จะสามารถทำลายกำแพง ต่างๆ ได้ damage เท่าไหร่ โอเคครับผม มา เราไปเริ่มกันดูเลยทุกป่ะ อันนี้ผมจะเริ่มจากการที่ตัวปืนนะครับผม เห็นไหมครับ ปืนแต่ละชนิดเนี่ย ผมว่าไอตัวซ่อมต่างๆเนี่ย มันจะบอกชิ้นส่วนอยู่ครับว่าเราจะไม่สามารถใช้ชิ้นส่วนของยี่ห้อปืนยี่ห้ออื่น ปืนชนิดอื่นไปซ่อมปืนนี้ได้เลยครับนี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม ผมมีตัวชิ้นส่วนของเป็น AK นะคุณผู้ชม เราจะไม่สามารถไปซ่อมของ M1 ได้ครับ แต่เราสามารถรื้อ M1 เพื่อมาซ่อม M1 ตัวนี้ได้ครับ มา โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูครับ ตอนนี้ผมมีชิ้นส่วนของไอตัว AK47 นะ ผมจะเอามาซ่อมไอตัว AK47 ตัวนี้นะครับผม วิธีการทำยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตเสกปืน AK47 มาอันหนึ่ง ขอสภาพสัก 50% แล้วกัน อ่ะ นี่ครับ 50% นะ ผมเสกมาแล้ว ตัวนี้ 50% นะครับ ผมจะรื้อออกนะครับผมจะรื้อออกเพื่อจะเอาชิ้นส่วนมาทำเป็น ที่ซ่อมปืนนะครับ โอเคไหมครับผม อันนี้ผมขอรื้อเป็นตัว 29% ดีกว่าเพื่อมันซ่อม 50% เนาะ ผมขอรื้อ 29 เราต้องมีกล่องซ่อมครับผม toolbox อะไรก็ได้ ผมจะเป็น toolbox กล่องนี้หรือกล่องสีขาวหรือว่า toolbox ครับเองก็ได้ผู้ชม คลิกขวาที่มันครับแล้วกด dis นะครับผม รื้อแล้วจะได้ชิ้นส่วนมันมา การรื้อชิ้นส่วนแต่ละครั้งนะครับผม มันจะขึ้นอยู่เปอร์เซ็นต์ของมันด้วยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเราได้มา 30% เห็นไหมครับ 2 ส่วนแล้ว เราจะทำการซ่อมปืนโดยใช้ชิ้นส่วนพวกนี้ครับผม เห็นไหมครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมี skill Engineer Basic ก่อนนะครับผม Engineer Basic ก่อนนะครับ ไม่งั้นซ่อมปืนไม่ได้นะ กดคลิกขวา Repair นะครับ เห็นไหมครับผม แล้วมันก็จะใช้ชิ้นส่วนที่มันมีครับผม ใช้ซ่อมไป เห็นไหมครับผม ผมเอาชิ้นส่วนซ่อมอีกทีนะครับ เห็นไหมอันนี้นะ อันนี้นะ ซ่อมอีกทีนะผม โบ๊ะเห็นไหมครับผม ในการซ่อมแต่ละอัน มันก็ใช้ชิ้นส่วนตามนั้น เหมือนมันเป็นตัว Weapon Cleaning ครับผู้ชม ที่ Weapon Cleaning เนี่ย บางทีมันหายากครับ เราก็เลยใช้เห็น patch ใหม่เขาเลยเอามาเพื่อให้แบบ คนสามารถรื้อชิ้นส่วนเนี่ย เอามาซ่อมประกอบซ่อมมันเหมือนชีวิตจริงมากขึ้นครับผม มาเดี๋ยวลองไปดูปืนไอ้ตัวนี้กันครับ M1 นะครับผม M1 นะ ผมจะลองถอดมาซ่อมดูนะครับผม ผมขอลองรื้อ ตัวนี้นะครับผม ชิ้นส่วนรื้อนะ ชิ้นส่วน 100% นะครับ จะได้ชิ้นส่วน 100% นะครับผม เห็นไหมครับผม ชิ้นส่วนจะไม่เหมือนกันแล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมชิ้นส่วน M1 จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ซ่อม M1 นะครับ ส่วนใหญ่ปืนพวกนี้ครับผมจะได้ตักตามพวกบังเกอร์เก่าเนาะ เห็นไหมครับผม 100% เลย เห็นไหมครับ โอเคผู้ชม ผมว่าเทคนิคการซ่อมปืนผมว่าโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับผม ไม่ต้องไปนั่งหา Weapon Cleaning และเพียงแค่คุณมีกล่อง Toolbox หรือว่า Toolbox ที่ craft เองมาได้ ผมว่าโอเคมากเลยครับผม เนาะ โอเคครับ ไปดูต่อครับผม ไปครับ เรามาดูในส่วนของการใส่ กระสุนใน magazine กันผู้ชม ผมจะลองใส่ทั้ง 3 แบบผม ปืน Assault แล้วก็ปืน Rifle แล้วก็ปืนพกนะครับผม มาลองที่ปืนในตัว AK ดีกว่าผู้ชม ผมว่าผมชอบ AK ดีนะ ก็คือ AK เนี่ยมันมีสามารถใส่ได้2แม็กครับ ทั้งแม็ก 75 นัด กับแม็ก 30 นัด ผมถ้าคุณลองมองภาพผมนะครับ ถ้าแม็ก 75 นัดครับ คุณคิดดูดิ คุณจะใส่กระสุนยังไงให้มันเร็ว นี่ผมลองใส่ 30 นัดครับชมนะ โอ้โหครับ เปิดเข้าไปดิ โอ้โห แล้วเขาใส่ผู้ชม แล้วลองคิดดูครับ เวลายิงกันอยู่เนี่ย มานั่งใส่กระสุนนะครับ ตาย ผมว่าตายนะ เห็นไหมครับ ผมว่าน่าจะมีการวางแผนเตรียมแผนบุก เห็นไหมครับ โอเค นี่30 นัดใส่เสร็จแล้ว เห็นไหมครับผม โอ้โห <laughs> patch ใหม่ผมว่ามันสมจริงมากขึ้นครับ อ่ะในลองมาดู magazine ธรรมดาที่แบบ 30 นัดผู้ชมจะใส่ยังไง ใช่ไหมครับ มา เขาต้องนั่งยองด้วยนะผมว่า เฮ้ยโอเคดีนะผู้ชมภาพเขาโอเคดีนะเห็นไหมครับการทำท่าทำทางเห็นไหมครับผู้ชม30 นัด เอ้ยโอเคว่ะ ใน patch ใหม่ผมว่ามันทำให้เหมือนจริงสมจริงมากขึ้นนะครับในการ patch ใหม่ เนาะ คือคุณต้องมีการเตรียมแผนแบบพร้อมก่อนแล้วครับ เห็นไหมครับ เต็มแม็กแล้วอ่ะเรามาดูในส่วนของปืนพกบ้างครับปืนพกนะครับกระสุนปืนพกนะแม็กธรรมดานะอ่ะลองใส่มันได้15 นัดใช่ไหมครับ เอ้ยมันต้องนั่งย่อด้วยเนาะในการใส่มันยืนใส่ไม่ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยท่าทางเขาเนียนดีผู้ชมนะ นะครับใส่แล้วนิ้วกดนิ้วกดนิ้วกดเห็นไหมครับเฮ้ยโอเคดีผู้ชม โอเคดีเลยในการ patch ใหม่นะครับครบละ15 นัด นะครับผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองดูของไอตัว ไรเฟิลกันบ้างครับผู้ชม อันนี้เป็นคลิปของ M1 ผู้ชมนะเดี๋ยวลองมาใส่ โบ เฮ้ยเอาว่ะเพิ่งรู้นะคลิป M1 ใส่อย่างนี้ผู้ชม ผมเพิ่งรู้เนี่ย เห็นไหมครับผมเพิ่งรู้เนี่ยผู้ชมว่าคลิป M1 ใส่อย่างนี้ นะครับอ๋อแล้วถ้าการ ใส่ล่ะ เฮ้ยว่าการใส่เท่ครับผู้ชมผมว่า โอเคดีนะอ่ะลองเป็นปืนพกเหรอครับ ใส่กระสุนน่าจะเหมือนเดิมผมว่าน่าจะเหมือนเดิมนะ Equip ท่าทางเขาเริ่มเปลี่ยนจมเปลี่ยนนะ ลองเป็นปืน AK อันนี้ใส่เป็นกระบอก เอาเป็นแมกกาซีนของอันนี้ โอเคอันนี้ เหมือนเดิมผู้ชมเห็นไหมครับเหมือนเดิม ลองวาง เอาปืนนี้ ลองใส่แม็กนี้ เฮ้ยโอเคว่ะผู้ชมนะครับแม็กโผล่ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้มีแม็กเห็นไหมครับ เห็นไหม มีแม็กแล้วโอเคเขาทำรูปภาพเขาโอเคดีผู้ชม ในส่วนของการใส่กระสุนแล้วก็ patch ใหม่ก็น่าจะเริ่ม เรียวขึ้นนะผู้ชมนะเรียวขึ้นแล้วก็เหมือนชีวิตจริงขึ้นสมจริงขึ้นครับผมมาไปดูอื่นต่อครับผมไปครับ อันนี้เราจะมาดูในส่วนของการทำอุปกรณ์ไว้รองน้ำฝนนะครับผมแล้วก็ที่เก็บน้ำด้วยแบบกรณีเราไปเดินป่าหรืออะไรไม่ต้องหาน้ำลำธาร หรือหาน้ำที่กินตามหมู่บ้านนะผู้ชม ผมว่ามันรู้สึกสมจริงมากขึ้นแต่ด้วยความที่ผมไม่รู้ว่าในต้นเรื่องของตัว SCUM ครับ น้ำเนี่ยมันเป็นที่ฝนเนี่ยมันมีภาวะเป็นปนพิษหรือเปื้อนสารเคมีหรือเปล่าแต่เขามันสามารถกินได้ผมก็โอเคนะผมงั้นแสดงว่าโลกของ SCUM อะครับ มันไม่ได้มีสารพิษที่เป็นหมวดไอ้และกัมมันตภาพรังสีมาเกี่ยวข้องครับซอมบี้น่าจะเกิดจาก การที่คนสร้างขึ้นมาเปล่านี่ผมไม่แน่ใจครับเราไปดูย้อนหลังกันต่อมาเรามาดูในส่วนของนี้กันบ้างครับเราจะยาวไปไกลแล้วคือวิธีการ craft คุณผู้ชม craft ของน้ำต่างๆไอ้ที่จะทำที่รองน้ำผ่านในตัวเครื่องไอ้ตัว ไอ้ถังน้ำมันนะครับ2ถังเนี่ยก่อนอื่นเราต้องมี skill Survival Basic ก่อนครับผู้ชมนะครับ Survival Basic นะในส่วนของผมตอนนี้ก็มี เป็น Survival Medium นะครับเห็นไหมครับถึงจะทำได้นะครับผมแล้วก็ส่วนขวดน้ำครับ3อันนี้ไม่ต้องมี skill ได้เลยครับผมทำได้เลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมมาลองไล่ craft ทีละขวดนะผมมีนะครับตามต้นครับผมมีขวดน้ำที่เป็นโซดาขวดใหญ่ๆสูงๆครับที่จุได้20เนาะแล้วก็ขวดน้ำ5ลิตรครับผม แล้วก็กระป๋องครับป๋องโค้กครับนะครับอ่ะเราลองมาดูขอเริ่มทำที่ตัวกระป๋องนะครับชมเห็นไหมครับ กระป๋องนะตัดครับเห็นไหมครับจะขึ้นแล้วกด craft เลยครับมันใช้กระป๋องแล้วก็ของมีคมอะไรก็ได้ครับผู้ชมเห็นไหมครับ อ่ะผมมีขวานอยู่ผมเลือกเลยครับ แล้วก็ craft นะครับผม อันนี้ไม่ต้องมี skill เลยครับผม craft ได้เลยครับผมเป็นเหมือนเป็น skill เริ่มต้นครับ no skill เลยครับผม แต่ถ้าอยากจะ craft แกลลอนถังที่เก็บน้ำรองน้ำฝนใหญ่ๆก็ต้องมี skill basic ขึ้นไปครับ อ่ะผมได้มาแล้ว กระป๋อง ได้แล้วนะครับกระป๋องเช็คดู ไม่มีน้ำนะครับผมอ่ะผมลองขวดคาราเมลดูนะครับ คาราเมลนะ craft ไปหมดครับ มันทำให้เหมือนจริงนี้ผู้ชมนะผมว่าเหมือนจริงมากตัดขวดแล้วมาลองน้ำผมว่าเฮ้ยโอเคเลยแหละ ใช้ได้แหละว่ายิ่งรู้สึกแบบเฮ้ยโอเคขึ้นแล้ว อย่างเกม Survival อื่นผมมันต้องเป็น mod ในการลงครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขวดน้ำต่อเลย เฮ้ยโอเคดีอ่ะอันนี้เริ่มแบบ SCUM เริ่มอัปเดตเริ่มพัฒนาขึ้นแล้วคุณผู้ชม มันทำให้เราน่าเล่นขึ้นครับ อย่าลืมคุณผู้ชมครับมันเป็นแค่เพียงแค่เกม Early Access นะครับผมยังต้องพัฒนาต่อนะครับผม ไม่ใช่ตัวเกมที่สมบูรณ์แล้วนะครับผมเราอย่าไปถามหาความสมบูรณ์ของตัวเกมนะครับ โอเคได้ละ แล้วก็เรามา craft ไอตัวถังน้ำมันดีกว่าที่เอารองน้ำฝนได้ สิ่งประกอบก็มีถังแกลลอนน้ำมัน2ถังนะครับไม่จำเป็นต้องเต็มครับผม ไหมผมไม่เต็มนะครับเห็นไหมไม่เต็มนะ แล้วก็ชุดกันฝนจะสีอะไรก็ได้แต่คุณมีเลย แล้วก็ท่อแป๊บครับผม2อัน แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ดูดน้ำมันครับ เห็นไหมครับผมอันหนึ่งแล้วก็ duct tape แล้วก็ของมีคม อะไรก็ได้มาผมเริ่มแต่ละอย่างหนึ่งต้องมีสำคัญเลย skill Survival Basic นะครับต้องมีก่อนนะไม่มี craft ไม่ได้นะครับผู้ชมอ่ะ craft เลยครับปึ๊บ โอเคเลยครับผมโอเคเลย อ่ะได้มาแล้ว อันนี้ครับผม เช็ค ไม่มีน้ำเดี๋ยวผมจะลองเอาฝนมาตกมันใช้10ครับเองผู้ชมเห็นไหมครับดักเทปใช้ไป10เอง เดี๋ยวผมจะลองสั่งฝนให้มาตกดูผู้ชมนะว่าจะได้น้ำเต็มไหม ขอฝนหน่อย ฝนครับฝนมาแล้ว ลองน้ำ ไหมได้1นะผู้ชมเห็นไหม ผมว่าอันนี้มันจะลองดีกว่าผู้ชมนะครับมันมีที่รองเห็นไหมครับ แม่มีที่รองเห็นไหม เห็นไหม 0.5 ครับ อันนี้ ว่ามันเริ่มแบบ มันก็โอเคที่ชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต มองเห็นก็มองเห็นครับมองเห็นกันไหมเนี่ย ผมขอ set weather สัก9สัก5กัน ได้ผมได้ไหมครับได้ไหม ท่านผู้ชม น้ำฝน ก็เริ่มกองเริ่มได้น้ำไม่ผมว่าโอเคที่ผมได้ครับ set weather มานะครับ เอ้ยเป็นน้ำที่สะอาดด้วยท่านผู้ชมครับ มันสามารถดื่มได้ด้วยท่านผู้ชมผมลองดื่มนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราดื่มจากกระป๋องสิทำไมทำมือแล้วทางนี้ ถ้าดื่มจากนี้มันดื่มยังไง โอ้มันลองเลยเหรอโอ้โห ไม่ยกดื่มวะ โอเคท่านผู้ชมจากขวดเล็กๆกระป๋อง เห็นไหมครับ โอเคนะผู้ชม อันนี้คือเป็นในหัวข้อที่ ลองน้ำฝนนะครับ โอเคท่านผู้ชมมาเดี๋ยวไปดูในการสาธิตไอตัวระเบิดกันดีกว่าผู้ชมไปครับ อันนี้ก็จะมาดูในส่วนของตัวระเบิดนะครับผมระเบิดนะ ระเบิดอันนี้ผมบอกก่อนนะครับผมปกติตัว single mode เนี่ยมันจะไม่สามารถ test damage ระเบิดได้แล้วอันนี้ผมได้อนุเคราะห์ ผู้สนับสนุนมาจากคุณชัยนะครับผมอันนี้ผมจำผู้สนับสนุนไม่ได้แล้วต้องขอประทานอภัยทีครับผมเขา ให้ผมมาทำ test ในเซิร์ฟเวอร์เขาเองนะครับผู้ชมนะเซิร์ฟเวอร์อันนี้คือเขาไม่ได้เปิดให้เล่น แต่เขาเอาไป test แบบกรณีที่ว่าแบบ เฮ้ย สงสัยอะไรเขาก็มา test ในนี้นะครับผู้ชมเขาเลยให้ผมมาลอง test ตัว damage กับตัว patch ใหม่ที่ออกมาต้องขอบคุณเขาก่อนครับมาจะลองใช้ claymore นะครับ claymore ตัวนี้นะเริ่มอยู่ที่1248นะครับ1248เราจะลองดูว่า เราจะยิงมันจะหายไปเท่าไหร่ครับ ลองดูนะผู้ชมนะผมจะหายไหม ผมจะหายไหมผมจะตายไหม เฮ้ยไม่ได้เหรอไม่โดนเหรอ โอเค1248เมื่อกี้นะ เคมอลผมว่าน่าจะปรับ damage ลงเฮ้ยปรับเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โหหายไปไม่เยอะครับ1248ลบ1228หายไป20ครับ ผมว่าตัวเคมอลเขาน่าจะปรับ damage ลงแล้วครับ ปรับ damage ลงเยอะเลยนะ อ่ะลองเป็นตัว เคมอลที่ craft เองครับ ที่ craft เองล่ะ ผมว่าน่าจะปรับ damage ลงไปเยอะเลยนะ ผมว่าดีนะ ดีมากครับปรับดีมากเลย เคมอลต้องไม่แรงกว่า C4 ดิครับ โอ้นี่ระเบิดเองครับเองนะ1228ใช่ไหมครับอันนี้หายเท่าไหร่ โอ้1228ลบ1207หายไป21ครับผมว่าน่าจะประมาณ 20% แล้วแหละ20หน่วยนะครับ20หน่วยเนาะ20หน่วยโอ้โหถึงว่าแคมอก็ไม่ได้ร้ายแรงมากครับ เดี๋ยวเราลองเป็นระเบิดพวก หม้อ ดูนะครับ ระเบิดหม้อ ไม่รู้ว่ามันจะยิงระเบิดเพราะแพทก่อนๆมันยิงโดนระเบิดเลยผมลองดูนะครับ ระเบิดหม้อนะ ระเบิดหม้อ โอ้โหหายไป7เองครับผม ระเบิดหม้อ โอ้โห ระเบิดหม้อหายไป7ผมว่าอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ผมว่าน้อยแน่ครับน้อยครับระเบิดอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเลย ไปบอมล่ะไปบอมน่าจะยิงยากหน่อย ว่าไม่น่าจะไม่ต้องพูดถึงครับไปบอม เห็นปะเนี่ย โอ้ย กี่หายไป7ใช่ไหม โอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียว อ่ะเดี๋ยวผมมาลองดู C4 นะ1,200นะ ลอง C4 นะครับ C4 C4 นะ C4 นี้เราไม่ต้องไปแอบยิงครับผู้ชม C4 เดี๋ยวผมขอปักไว้ก่อนเขตตรงนี้ผมทำไว้ หายครับบอกครับ C4 ทีเดียวหายครับโอ้โหพันกว่าC4 ต้องเป็นอย่างนี้ครับผู้ชม มาลองไปดูในส่วนของกำแพงปูนบ้างครับผู้ชมลอง C4 ว่าจะยิงได้ไหมนะครับผู้ชม วางแล้วจะยิงได้ไหม C4 ปกติโดนปุ๊บมันต้องระเบิดปะ เอ้าเฮ้ย C4 โอ้โหปูน กระบะซ้ายผมหายเลย กระบะซ้ายหายเลยโอ้โหไกลๆ โอ้โห ผมลองดูครับ C4 ยิงได้ไหม ไม่พังผู้ชม C4 ยิงไม่พังนะครับ ลองกำแพงปูน1950นะ โดนเท่าไหร่ กำแพง1950นะกำแพงนี่แพงเลเวล4นะผู้ชม จะหายเท่าไหร่ โอ้1950เท่ากับ2ลูกเลยนะ1950ลบ609 1,300ผู้ชมหายไป 1,300 เท่ากับแสดงว่า C4 ระเบิด C4 อ่ะ มันได้ไป 1,300 ผู้ชมโอ้ แรงมากโอ้โต๊ะผมหายหมดเลย โอ้โห กล่องทรงกล่องซ่อมปืนผมพังหมดเลยครับเห็นไหม ยกเว้นกระสุนนะที่มันไม่พังครับ โอ้โห เตียงโอ้โหระเบิดมันรุนแรงมากครับ C4 จะหายเท่าเดิมไหมถ้ากำแพงเป็นเลเวล5แล้วครับ โอ้โห C4 อานุภาพร้ายแรงมากอยู่ใกล้ๆในของทุกอย่างหายหมดเลยครับ2450นะผู้ชม โอ้2450เยอะอยู่นะผมว่าเยอะอยู่นะ2450ลบ1377พันเดียวผู้ชมหาย 1,700 เท่ากับต้องใช้ C4 ประมาณ3ลูกคุณผู้ชม2ลูกอะแล้วก็ที่เหลือลูกซองยิง มาดูลูกซองผู้ชมขอเป็นลูกซองนะ ลูกซองมันใส่กระสุนยังไงวะเนี่ย เหมือนเดิมผู้ชมโอเค ลูกซองนะครับขอลูกซองนะ อันนี้แหละ2450นัดหนึ่ง ก็ง่ายๆ1นัดก็ประมาณ เลือดหน่วยหนึ่ง2หน่วยผู้ชมประมาณแล้วแต่จังหวะมันก็ยิงได้อยู่นะ เนี่ยกำแพงปูนนะครับ ก็เอาง่ายๆ C4 สัก2ลูกแล้วก็ส่วนลูกซองตามอีกครับ คุณผู้ชมเนาะ โอเคได้อยู่ลูกซองได้อยู่ โอเคไหมครับผม นี่เป็นตัวในส่วนของ damage กำแพงที่เป็นเลเวล4แล้วก็เลเวล5นะผู้ชมมา ผมมีพิเศษให้อันหนึ่งครับผู้ชม ใครที่ดูมาอย่าลืมนะครับอย่าพลาดกันนะอย่าพลาดนะถ้าใครไม่ดูไม่จบคลิปตอนท้ายคลิปมีพิเศษครับผู้ชมมาเราไปดูกันเลยครับอันนี้จะเป็นคลิปพิเศษจริงๆผู้ชมนะอันนี้ผมเพิ่งได้รู้มาครับอันนี้ผมจะปักป้ายสีฟ้าไว้นะครับผมจะลองสาธิตดูนะ เคยลองสังเกตครับว่าเวลาเราวางพวกระเบิดหรือพวกอะไรครับไปข้างๆแล้วมีเราได้วางพวกแถบหนามไว้ด้วยครับ เห็นไหมไอ้พวกแถบหนามที่เราวางไว้ครับ ไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่า มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองทั้งฝังกับไม่ฝังนะครับ ลองฝังอันนี้ ลองฝังอันนี้นะครับ แล้วก็อันซ้ายมือไม่ได้ฝังนะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่าเวลาเราวางระเบิดไว้รอบบ้านแล้ววางแถบหนามพวกแถบนี้คู่ด้วย เอ๊ะทำไมอยู่ดีมันหายไปได้ยังไงคนมันลูดไปคนมาถอนไปหรือเปล่าคนมา ดิสทอยไปหรือเปล่ามา พิเศษนี้มีคำตอบครับผู้ชม ขอขุดก่อนนะ โอเค ลูกซองทิ้งไปก่อนแล้วก็ไม่ใช้ เหนื่อยเหนื่อย โอเคเราทิ้งลูกซองนะโอเค แล้วก็ผมจะเอาเป็นระเบิด ไอ้นี่นะครับ เป็นไม้นี่ลูกนี้นะระเบิด นี่เลยนะ ครับเดี๋ยวผมจะตายแล้วผมจะเกิดวิ่งมานะครับตรงนี้นะ มาดูท่านผู้ชมนะว่าระเบิดตรงนี้ไอ้พวกที่ฝังเนี่ยจะหายไหม ผมอาร์มเลยนะ ผมจะโดนไหม ผมเดินมาให้ดูนะผู้ชม โอเคไหมครับ เห็นไหมครับผู้ชมเห็นไหมครับ ไอ้พวกแถบหนาม เห็นไหม แถบหนามหายหมดเลยครับผู้ชม ทั้งที่ฝังแล้ว แล้วก็ทั้งที่ที่ไม่ได้ฝังครับผู้ชมเห็นไหมครับแถบหนามหายหมดเลย แล้วก็ลูกซองก็โดนไปด้วยครับผมว่าแพทใหม่อันนี้คือ เราพยายามอย่าวางระเบิดที่เราฝังดินกับไอ้พวกแถบหนามต่างๆไว้ด้วยกันไว้ใกล้ๆกัน อย่าเด็ดขาดนะผู้ชมผมบอกเลยอย่านะครับ อย่าวางไว้ด้วยกันเห็นไหมครับผมเห็นไหมแถบหนามผมหายหมดแล้ว เห็นไหมครับ เฮ้ยทำไมอยู่ดีทำไมแถบหนามเราหายวะนี่ครับเป็นสาเหตุของ ในการที่ ฝังดินแล้วก็มีระเบิดใกล้ๆเขาสามารถใช้ ระเบิดมือปามาได้ผู้ชมนะผมลองสาธิตดูอีกทีนึง นะครับเป็นแถบหนามนะ แถบหนามอันนี้ผมวาง นี่นะเดี๋ยวผมขอฝังนะครับ ขอฝังนะ เดี๋ยวขอกบก่อน ผมจะลองสาธิตระเบิดมือปามาตรงนี้ให้ดูนะผู้ชมนะ ว่าจะมีผลอะไรไหม อันนี้เป็นทริปพิเศษเป็นทริคพิเศษที่ผม เอามาไว้ตอนท้ายคลิปถ้าใครพลาดดูท้ายคลิปผมว่า เสียดายครับเสียดายเสียดาย เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บหนึ่ง ขอฝังก่อน อันนี้แบบฝังนะครับผมแบบฝังนะ แล้วก็แบบไม่ฝัง ผมจะลองหมดเลยนะแล้วก็อันนี้นะครับ แบบไอ้หนับน้ำแทบๆเนี่ย อาร์มด้วยผมอาร์มด้วย แล้วก็ผมจะเอาระเบิด อันนึง เอาฝังวางไว้นะ วางไว้ แล้วก็ฝังไว้ ฝังนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะ ผมจะปาระเบิดมาตรงที่ ตรงป้ายนี้นะดูดิ damage ตรงนี้มันจะหายไหมของตรงนี้มันจะโดนไหม นะครับมีทั้งไอ้นี่แหนบแถบน้ำแล้วก็ไอ้ตัวไอ้นี่ครับผมเห็นไหมครับ ผมฟังแต่นะครับมีระเบิดมีหมดเลยนะมีแถบน้ำมีแล้วก็นี้นะครับทั้งฝังทั้งไม่ได้ฝังนะ เดี๋ยวผมลองเอาระเบิดแกรเนตปานะครับ เลย เดี๋ยว จะลอง โดนไหม โดนไหม หายผู้ชม มันยังเหลือตรงนี้นะ นะครับเห็นไหมยังเหลือแถบหนามอยู่นะ ยังเหลือแถบหนาม ระเบิดได้หายไปแล้วผู้ชมเห็นไหม ระเบิดหายไปแล้ว เห็นไหม เหลือแถบหนามอยู่นะแถบหนามอันนึง เห็นไหมครับ ระเบิดเราหายไปแล้ว เห็นไหมระเบิดหายไปแล้ว เห็นไหมครับ แล้วแถบหนามอันเดียวคือตรงเราปาไม่โดนมันอยู่ตรงนี้ไง แล้วก็ไอ้ที่แถบจึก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 ไอ้สไปซ์แถบอ่ะ มันก็หายไปด้วยนะผู้ชมนะเห็นไหม ถ้าเหลืออันเดียว เห็นไหมนะครับผม อันนี้เป็นทริคพิเศษนะครับผมเอาไว้ใช้เวลา raid บ้านได้นะครับผู้ชมในคลิปนี้ถ้าถูกใจชอบใจอย่าลืมครับผมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้ดูคลิปดีๆคลิปหน้าคลิปหน้าที่มีดีๆ <laughs> อุ้ยพูดไม่ถูกแล้วผมไงก็ฝากไว้ด้วยผม CZK Gamer ครับผม ไปพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again next คลิปครับผมสวัสดีครับ